สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกับช่อง Top Story อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น Metaverse อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Bloktopia นะครับ Bloktopia โอเคครับ Bloktopia นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูติดตามกันเลยนะครับว่า Bloktopia นั้นจะไปล้ม Sandbox ได้จริงหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มาดูเป็น trailer ก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นช่อง YouTube ของ Bloktopia นะครับ ก็สามารถเข้าติดตามแล้วก็มาชมได้นะครับ มีทั้งที่แบบว่าเขาอธิบายด้วยนะครับ
Sell online and grow your
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูเลยนะครับว่า Bloktopia นั้นเป็นยังไงนะครับ ก็โดยรวมคอนเซ็ปต์ของเขานะครับ ก็คือเป็นแบบ Decentralized เหมือนกันครับ ก็คือว่าจะเป็นเมืองเป็นใช้ วี อาร์ นะครับเนี่ยเป็นแว่น วี อาร์ เข้ามาเดินในในในเมืองนี้นะครับ ก็ในอนาคตที่เขาทำเสร็จแล้วก็จะใช้ใช้แว่น วี อาร์ เข้ามาร่วมในเกมครับ ก็เราก็ต้องสร้างอวตารขึ้นมา ถ้าถ้าผมนึกไม่ถ้าถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงแบบ Ready Player One เลยครับ ก็ตัวแอปตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าจะไปทางนั้นครับ ก็ตอนนี้ที่แอปที่คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจคำว่าแบบ Decentralized หรือว่าเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ ก็ลองไปเล่นเกมจะเป็นของไอจะเป็น The Sandbox ใช่ไหมครับ แล้วก็มีของ Decentralized เอไอ Decentraland นะครับ โอเคครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้มากนะครับ โอเคผมจะแนะนำแนะนำตัวนี้ก่อน โอเคครับ ก็คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือจะมี ยี่สิบเอ็ด ชั้นนะครับ ยี่สิบเอ็ด ชั้นนี้ก็คือหมายความว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ชั้นของแบบเหมือนบิตคอยครับ มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านครับ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันจะมีชั้นหนึ่งถึงชั้น ยี่สิบเอ็ด ครับ เนี่ยแล้วแล้วดูดูรอบๆข้างนะก็จะเป็นบอร์ดโฆษณานะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยในตัวของตัวเกมนะครับ มันจะมีโทเค็น ชื่อว่าบล็อกนะครับ เป็น Reblock กับ ad block นะครับ ก็คือแบบว่าต่อไปครับ คือว่าเราลงโฆษณาเงี้ยเห็นไหมครับ เข้ามาในเกมปุ๊บ ก็คือสามารถใช้ใช้เงินในการซื้อ ad โฆษณานี้ได้ แล้วก็เป็นบล็อกเชนนะครับสำหรับผู้ที่ถือถือครองของเหรียญตัวนี้นะครับ ก็คือจะได้ค่า ad จากจากผู้ที่ลงทุนนะครับ คือว่าเราซื้อเหรียญไว้ก่อน stake ไว้เงี้ยครับ ก็จะได้ค่าธรรมเนียม แล้วก็ได้ค่าโฆษณาสำหรับคนที่มาลงโฆษณาเกี่ยวกับในตัวเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เขาเขียนมี Play Creator แล้วก็ Learning แล้วก็ Earn นะครับ ก็จะมีทั้งระบบเกม มีระบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอส่งเรื่องไป white paper ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Metaverse ต่างๆนะครับ ก็คือสามารถเล่นในมือถือก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นตอนแรกๆ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรก็เป็นแค่ white paper นะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ ส่วนตัวเนี้ยที่ที่ผมบอกอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ learning ก็คือแบบว่าเราต้องเรียนรู้ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างในในโลกนี้ต่างๆนะครับ แล้วก็ earning earning ก็จะเป็นมีทั้งเกมเหมือนแบบว่าเป็นมินิเกมต่างๆ ที่คนที่ที่เขาทำขึ้นมาให้เล่น แล้วก็จะเป็นทั้งมีการพนัน แล้วก็มีเกม สิบแปด บวกนะครับ คือชั้นเกมก็จะมีชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับที่ผมอ่านมาแล้วนะครับ ก็ play ก็จะเป็นแบบว่าเกมนะครับต่างๆ เป็น relax zone อะไรเงี้ยครับ อืม โอเคครับ Create นะครับ ก็คือแบบว่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาสร้างเกมได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบ่งผลกำไรต่างๆครับ จากเกมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อนะครับว่าหน้าแอปมีอะไรบ้าง โอเค ครับ ตัวข้างบนนี้ก็จะเป็น Exchange นะครับ Exchange ของเขาก็จะตอนนี้ที่เหรียญที่เปิดขายนี่ครับเพิ่งเปิดไม่ไม่นานนี้ครับ ก็ประมาณประมาณที่สิบนี่ครับที่ผ่านมา ใช่ไหมครับ ก็โอเคครับ ก็ราคาเหรียญก็ประมาณนี้ครับ ก็เราสามารถเช็คได้ที่ Coin Market Cap นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ก็ราคาตอนนี้ครับ Bloktopia นะครับ Coin Market Cap ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดหกหนึ่งแปด บาทนะครับ ก็เนี่ยครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้ก็ที่ล่าสุดก็ยังเป็น sideway ลงลงประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาพาไปดูต่างๆนะครับ ก็ที่แอปที่เขารองรับก็จะเป็นของบล็อก Polygon นะครับ ก็คือใน chain นะครับ ใช้ Matic ใช้อะไรนะครับ แลกเป็นบล็อกขึ้นมานะครับสำหรับการ stake ต่างๆนะครับ ก็หรือว่าจะไปดูเช็คที่ CoinGecko ก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนครับ ส่วนตัว media ต่างๆนะครับ ลองกดข้างบนได้เลยนะครับ ตอนนี้เหรียญที่ที่เพื่อนเพื่อนสมัครนะครับ เดี๋ยวผมก็ส่งลิงก์สมัครของตัวแอปนี้ไว้ให้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสมัครแล้วก็ขี้เกียจหาลิงก์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ อันนี้เราก็สวะไอ้ skip ได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็น media นะ ก็เป็นข่าวสารต่างๆ ครับ ที่เกี่ยวกับไอ้ Bloktopia นี้นะครับ ก็เดี๋ยวสามารถลองมาอ่านดูได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ Telegram แล้วก็ตัว Twitter นะครับ ก็มีผู้ติดตามประมาณแสนกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นต่อไปครับ ก็การ stake นะครับ นี่เราดูหน้านี้ครับ ก็เป็นการ stake นะครับ ตอนนี้ปิดหมดแล้วนะครับ pool หนึ่ง pool สอง pool สามก็คือผมมาช้าไป โอเค ไม่เป็นไร ก็ stake เนี้ยก็อย่างที่รู้ๆกันก็คือนะ ใครลงได้ก่อนก็มีโอกาสนะ แต่เราก็ต้องรับความเสี่ยงเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะ ผมก็แค่แนะนำตัว Bloktopia เฉยๆ เป็น Multiverse อีกตัวหนึ่งโอเคครับ ส่วน NFT ตอนนี้ก็อย่างที่บอกคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือมี ยี่สิบเอ็ด ชั้นนะครับ เอาที่ผมมองมองคิดดูนะ ชั้นชั้นที่จะแพงที่สุดก็คือชั้นหนึ่งที่ที่ผมไปอ่าน white paper มาก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นหกชั้นยี่สิบเอ็ดนะครับไอชั้นหนึ่งที่มันแพงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าชั้นหนึ่งอ่ะทุกคนเวลาเริ่มเข้าเกมมาก็ต้องเริ่มชั้นหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ การที่เราจะเห็น ad ต่างๆ โฆษณาต่างๆ ทั้งไอ CoinMarketCap หรือ Binance หรือว่าโฆษณาต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ในการโฆษณาในโลกเสมือนจริง หรือโลกจริงก็ได้แล้วแต่ครับ คือทุกคนนะครับจะได้จะอยู่ชั้นที่หนึ่งก่อนทุกก่อนทุกครั้งเลยครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มเข้า Multiverse มาก็จะอยู่ชั้นที่หนึ่งเสมอเลยครับ แล้วก็ไปดูราคากันนะครับ ว่าตอนนี้ราคาของตัวไอเดี๋ยวแป๊บนึงของ NFT นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ก็ประมาณ สี่แสนบล็อกนะครับ เราก็ไปดูราคาได้ครับว่าตอนนี้ราคา สี่แสนบล็อกเนี่ยมาประมาณกี่บาท อันนี้ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งค่อนข้างแพงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมี ad โฆษณาได้ครับ เราลองลองมาดูถ้าลองดูคลิปไอตัวตัวอย่างเขาอีกทีลองดูดีๆนะครับ มันจะมีคลิปแบบว่า นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะมีเหมือนเหมือน ad โฆษณาเป็นป้ายนี่ครับต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมครับ พวกป้ายโฆษณาเงี้ยมันจะเป็น ad ต่างๆ ที่เราสามารถลงโฆษณาเข้ามาขายได้ ส่วนผู้ลงโฆษณาก็จะเสียเงินต่างๆสำหรับการเหมือนซื้อโฆษณาช่วงเวลางี้ครับ คือแล้วจะจ่ายยังไงคือจ่ายเป็นตัวด้วยคริปโตนะครับสำหรับผู้ที่ถือเขียนเอ้ยถือเหรียญเป็น stake นานๆนี่ครับก็คือจะได้ค่า ad จากโฆษณาต่างๆนะครับเนี่ยเข้ามาตัวเราเข้ามา earn เราอย่างเงี้ยก็ได้ครับเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆ Decentraland นะครับโอเคครับ ก็เรามาดูราคากันนะครับว่า NFT ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับอ่าลองตีบล็อกตอนนี้ที่ขายหมดขายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่ารอบสองแล้วใกล้เปิดเลยเดี๋ยวผมจะไปแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งครับ ก็ลองดูราคานะครับ เช็ค อันนี้น่าจะเป็นจุดเกิดนะ ถ้าผมดูไม่ผิดสีเขียวแล้วก็ซ้ายขวานี่น่าจะเป็นโฆษณาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเกมมันจะเพิ่งเป็น white paper นะ ก็ลองดูครับหนึ่งล้านบล็อกนะครับ แล้วก็ตีราคาหนึ่งล้านสองนะหนึ่งพันหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านสามล้านสองนะครับ ก็ประมาณราคาตอนนี้ก็ประมาณเก้าแสนเอ้ยเก้าเท่าไหร่เก้าหมื่นหนึ่งนะครับสำหรับค่าโฆษณาหนึ่งที่นะครับสำหรับชั้นหนึ่งนี่ก็คือมันเป็นเหมือนแบบ ad โฆษณาที่แบบได้ได้ประสิทธิผลมากที่สุดครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นต่อนะครับ ส่วนต่อไปที่บอกว่าชั้นหกนี่เขาบอกว่าราคาคือชั้นล่างสุดมันจะแพงสุดแล้วก็ไล่ขึ้นไปถูกสุดครับเพราะว่าชั้นชั้นสองถึงชั้นห้าเนี่ยครับมันจะจะไม่ค่อยมีอะไรครับส่วนชั้นหกที่มันจะแพงอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าชั้นหกนะครับมันจะมีห้องประชุม หรือว่า guest room ต่างๆสำหรับสำหรับที่เราแบบว่ามาประชุมกันหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ชั้นที่หกเนี่ยครับก็จะเป็นราคาขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับสี่แสนกว่าหกแสนกว่านะครับล้านกว่าอย่างเงี้ยครับไอ้ตรงกลางๆนี่ผมว่าน่าจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงครับเพราะว่า ad มันสามารถเห็นได้ทั่วมากกว่าครับโอเคครับเราไปดูชั้นที่สองถึงห้านะครับ ก็ราคาเช็คราคาดู ก็ถูกลงครับ จากเมื่อกี้ถ้าตรงนี้มันก็ประมาณล้านหนึ่งใช่ไหมอันนี้ล้านสองก็ขายไปสองแสนนะครับ เห็นนะครับราคาก็ลดลงตามหลั่นหลั่นลงมาครับ ก็ ถ้าใครจะลงทุนก็ลองดูศึกษาต่ออีกทีนะครับ ก็ส่วนชั้นที่เหลือจากเจ็ดถึงยี่สิบก็ราคาเป็นธรรมดาครับ เพราะว่ามันจะไม่มีกิจกรรมอะไรในตอนนี้ครับ น่าจะเป็นสำหรับ เอ่อชาวที่ creator นะครับสำหรับผู้ที่ create ต่างๆ มาเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ตรงนี้นะครับเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับ ส่วนชั้นยี่สิบเอ็ดนี่จะแพงที่สุดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทรงศูนย์รวมเนี้ย มันจะเป็นทั้งแบบเหมือนการรวมทั้ง การเล่นเกมต่างๆครับเนี่ยเห็นไหมบล็อกละสองล้านเลยนะครับเห็นไหมล้านห้าอะไรเงี้ยสามล้านเนี่ยจะเป็นราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยมันจะได้ค่า ad เยอะด้วยอะไรเงี้ยครับชั้นหนึ่งชั้นหกชั้นยี่สิบเอ็ดนะครับที่ผมศึกษามาแล้วนะครับ ก็ ส่วนใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูได้ครับ ตัวตัวที่ที่จะซื้อผ่านได้ตอนนี้ที่รองรับก็จะเป็น KuCoin นะครับโอเคครับ ก็ ราคาที่บอกว่าชั้น ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพราะว่าเราสามารถสร้างเกมแล้วก็เล่นเกมได้กันที่นี่ครับก็คนทุกคนจะมาจอยกันส่วนตันส่วนชั้น ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดของตัวหอคอยนี้นะครับ เรามาลองดู gameplay ก็ได้ครับ มันจะเป็นหอคอย เนี่ยครับแรกๆก็จะเป็นชั้นประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับพวกโฆษณาต่างๆ เราก็สามารถมาลง ad ลงโฆษณาได้นะครับนี่ครับเนี่ยเนี่ยเหมือนป้ายอย่างเงี้ย โอเคครับก็ สำหรับการโฆษณาก็ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเป็น decentralized ที่แบบว่าอนาคตมันจะเอาผมมองมองมุมมองผมนะก็คือมันอาจจะเป็นคือเขาใช้แบบว่า สาม ดี Engine นะครับในการในการ create เกมนี้ขึ้นมานะครับ ก็ค่อนข้างจะดูดีกว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ว่า sandbox อะไรเงี้ยแต่บล็อกก็จะเป็นแบบของ Minecraft นะครับ จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใช่ไหมคืออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนว สาม ดี แบบค่อนข้างสมจริงเหมือน Ready Player One มากกว่าอะไรเงี้ย ผมก็คือแบบ ชอบอาจจะชอบแนวนี้มากกว่าเห็นไหมครับ มันค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ต่อนะครับ ก็โอเคครับ ก็ อันนี้เป็น media ใช่ไหมครับ โอเค ปกติ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น white paper นะครับ ที่ผมลองอ่านให้ดูนะครับ ก็ เนี่ยครับจะมี learning earning และ play แล้วก็ create นะครับต่างๆนะครับ เนี่ยผมลองดูนี่ครับก็จะเป็น decentralized นะครับเอ้ย decentraland นะครับ ที่ให้ไปลองลองศึกษาดูก็จะเป็นเกมเดียวเดียวแนวแนวเดียวกัน the sandbox อะไรครับ Division Network อะไรพวกเนี้ย หรือ Q หรืออะไรเงี้ย อันนี้ผมสองสองสามอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะถ้าสอง sandbox กับ Mana นี่ผมค่อนข้างรู้จักแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับตัวชั้นก็จะเป็นชั้นประมาณนี้ครับ ก็มีทั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนนะครับเห็นไหมโซนชุมชนใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น market นะครับ ก็เป็นพวกชั้นหนึ่งนะที่ผมบอกที่เห็นนะ แล้วก็จะเป็นเกมโซนโซนนิ่งก็คือเกมเนี่ยพวกจะเป็นเกี่ยวกับการพนันด้วยทั้งโซนสิบแปดบวกก็คือเป็นแบบการพนันต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็ลองสามารถลองมาดูได้ ส่วนตัวเกมก็จะเป็นอวตารครับ เราก็สามารถสร้างตัวเข้าไปแล้วก็ไปซื้อสินค้าเป็น NFT นะครับ ก็จะเป็นทั้งพวกเสื้อผ้าต่างๆ ก็จะเป็น NFT ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ที่อ่านมาแล้ว นี่ครับ ก็โซนก็เลเวลหนึ่งทุกคนก็จะมาที่เลเวลหนึ่งผมถึงบอกว่าทำไมเลเวลหนึ่งถึงราคาสูงได้ เพราะว่าเลเวลหนึ่งทุกคนจะเดินผ่านช่องนี้เพื่อเข้าไปโลก Bloktopia นะครับ Bloktopia ก็จะเห็นว่าจะมี ad ของ Binance มีของอะไรต่างๆเข้ามาใช่ไหมก็ราคาสูง เนี่ยครับก็เป็นส่วนชั้นเนี่ยครับที่ที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นเกม สิบแปด บวกใช่ไหมก็จะมีชั้น ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะมี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ชั้นชั้นหกอีกชั้น หก ก็จะเป็นอันนี้ครับจะเป็นชั้นที่เอาไว้ประชุมอะไรต่างๆครับเนี่ยเป็นแบบเปิดอันนี้ครับ โอเคครับก็ ส่วน พวก partner ที่คนที่ลงทุนไว้แล้วครับ investment ก็จะเป็นพวกนี้ครับ Binance อะไรเงี้ย Pancake Polygon อันนี้อยู่ใน chain Polygon นะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่าน white paper ได้ลองแปลดูก็ไม่ยากเปิดอ่าน Google แปลได้เรื่อยๆครับ ตัวเกมก็ ยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้เป็นแค่อันนี้เฉยๆครับ เป็นตัว white paper มาอย่างเดียวนะครับ เขาบอกว่าตัวตัวนี้ครับก็จะคือใช้ ตัวนี้ครับโซ โซเคียวหรือเปล่าผมอ่านไม่แน่ใจก็คือเป็นระบบป้องกันนะบล็อกเชนนะครับ ก็เขาบอกมาอย่างนี้ว่าตัวนี้น่าจะดีครับ โอเคครับ roadmap ก็ตอนนี้ คือตอนนี้น่าจะเปิดขายไปถึงตอนนี้เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด quarter ที่ สาม นะครับ ก็ลองดูต่อ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากมายเขาว่า to the moon นะครับ ก็ยังยังครับ โอเคครับ ก็ partner ต่างๆเนี่ยครับ ลองดูครับ Polygon ต่างๆเนี่ยครับผู้นักลงทุนเนี่ยครับ เขาสามารถเข้ามาดูได้ครับที่ white paper ครับ แล้วก็อันนี้เป็นทีมผู้ผู้พัฒนานะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ผมก็มาพูดเพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถติดตามได้ ฝากช่อง Top จี เอ้ Top Story ด้วยครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ